สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิสาอินอิงแลนด์นะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางเข้าเมืองไปช้อปปิ้งไปซื้อกับข้าวกันนะคะทุกคน ได้เวลาซื้อกับข้าวแล้วค่ะ เดือนหนึ่งเราก็จะซื้อกับข้าวแบบช้อปปิ้งกันทีหนักๆก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะทุกคน ก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ว่าเราจะไปช้อปปิ้งที่ไหนมาแล้วค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะ นี่เลย มาดูกันนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ Aldi นะคะ เราจะไปช้อปปิ้งกัน มาดูว่าเราจะมาซื้ออะไรจะได้อะไรบ้างนะทุกคน The same size?
Same size, isn't it?
Okay.
Oh, that's a lot.
Somewhere.
Are you after, um, you haven't been out for a week?
Oh. Yes.
Yeah, that one looks nice. Uh-huh.
Yes. มีพริกเขียวด้วยทุกคน ได้ของกินนะคะทุกคนโอ้ถั่ว นี่เอาไปกินกับถั่วปากอ้านะทุกคน เขามีข้าวกล้องราคาถูกมากเลยทุกคนดู ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ประมาณ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นผัดไทยนะคะ ทุกคน เส้นก๋วยเตี๋ยว สีน้ำตาล สีขาว อันนี้ Vermicelli rice noodle เส้นหมี่เออเส้นหมี่ทุกคนอาหารที่ออลดี้นะคะ ถูกกว่าที่อื่นมากเลย คนก็นิยมมานะคะ ทุกคน คนก็จะมาที่นี่กัน แล้วมันเพิ่งเปิดใหม่ด้วยเนาะ ตอนนี้สาก็เดินหา เดินหา ไอ้ยะ ชีสหืม
They got Short crust pastry. I'm looking to see if they got.
I found it. Eh, careful, they got some um Thai stuff, Thai rice and some noodle, but they don't have rice vermicelli noodle.
I'm just seeing if they got any
Sometimes
short the pizza will go there. Try that one.
Please. Oh, macaroon.
One ninety nine for
How many?
six.
Six, really?
Chocolate.
Nice.
We
Oh, the pink color.
yeah. What? Does it really matter?
Yes.
They're all the same.
Chocolate. Oh, chocolate.
I'll have to eat them in my right.
โอ้ยเจอหอมแดงแล้วนะทุกคนหอมแดงหัวใหญ่มาก อันนี้แผนกขนมนะคะ ทุกคนตามหาเส้นขนมจีนไม่เจอเลยค่ะ สงสัยสาขานี้จะไม่มีเส้นขนมจีนนะคะ หรือว่าคนมาเหมาไปหมดแล้วก็ไม่รู้ ตามหาเส้นขนมจีนที่ออดี้นะคะ สาเห็นเพื่อนๆหลายคนเขาซื้อไป สงสัยมันจะหมดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่แผนกเครื่องดื่มอะทุกคน เอเวนเจ <laughs> Careful, careful. You're gonna hit that. Daddy is here.
Not that far from you.
<laughs> You still not got uh, pizza, yeah?
You what, darling?
You still not get. ตรงนี้ก็เป็นอาหารแช่แข็งประเภทปลาแล้วก็กุ้งอาหารทะเลนะคะ นี่มีไส้กรอกนี่ทุกคนไส้กรอก sausage roll. Have you got sausage roll, honey?
Darling?
โอเค นี่ค่ะทุกคน sausage roll ที่สาอบให้เอเว่นวันนั้นนะคะนี่กล่องหนึ่งราคาไม่แพงถูกมากราคาหนึ่งปอนด์สิบเก้า p นะคะทุกคนหนึ่งปอนด์สิบเก้า p เอาไปอบ Yeah.
Good, darling. Right.
อาหารที่นี่นะคะ ทุกคนราคาถูกมาก นี่กล่องหนึ่งน่าจะมีเออมีสี่ชิ้นนะคะ ทุกคนเอาไปอบเอง สาเจอปอเปี๊ยะ มีติ่มซำด้วยปอเปี๊ยะกับติ่มซำอุ้ยราคาไม่แพงหนึ่งปอนด์เก้าเก้า spring roll spring roll เอ่อ sausage roll เอ่อไม่ใช่เอ่อปอเปี๊ยะทอดนะคะ chicken อ่าปอเปี๊ยะไก่กับผัก แล้วอันนี้อะไร อันนี้คือน่าจะเป็น อ่า vegetarian นะคะทุกคนสำหรับคนที่กินเจนะคะ น่าเอาไปลองอ่ะ นี่มีหกชิ้น spring roll เอาไปทอด Pizza on honey the news spring roll chick spring roll one ninety-nine and six stack.
Right, you got me in a good mood. All right.
Oh,
Okay.
I'm I'm can get a bus home.
Oh, all right.
ตรงนี้ก็เป็นโซนขนมปังนะคะ ทุกคนขนมพวกบิสกิตนะคะ อันนี้ที่เราเอาไปกินกับชีสนะคะ ทุกคนเนี่ยขนมปังกินกับชีสอร่อยมากราคาถูก แปดสิบเก้า พี เนี่ยดูโซนขนมของกินเล่นของขบเคี้ยวนะคะ นี่ เนี่ยราคาถูกมาก นี่ ขนมขบเคี้ยวคุกกี้ เก้าสิบเก้า พี นะคะ ทุกคน white cookie ก็จะมี white กับ dark นะคะ
I'm gonna stay there all day.
เอเว่นช่วยเข็นรถเข็นนะคะทุกคน สนุกใหญ่เลย นี้ก็จะเป็นแผนก
Right.
ซักผ้านะคะ ทุกคนผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ห้องน้ำซักผ้าล้างจานนะคะต้นหัวสวีทที่เราเอาไปตำแทนมะละกอนะคะ หัวละ หกสิบสองพีอืมเอาไปตำเทศมันสีส้มมันแครอทนะคะ หัวใหญ่มาก Go to the end. Okay.
So, or you can load it up.
อ่ะ อ่ะ เอเว่นใส่ เอเว่นเป็นพนักงาน อ่ะ โอเค Pizza together darling. Oh the freezer food <laughs> เต็มรถเข็นนะคะทุกคน วันนี้แต่มาร์กจ่ายหนัก มาร์กจัดจัดหนักจัดเต็มนะคะทุกคนแล้วนะคะทุกคน เต็มรถเข็น เดือนละครั้ง
Yeah.
ครับ
Yes, loads of space.
Right, thank you very much. Enjoy the rest of your evening.
Oh yeah, I'm getting there, I'm getting there.
เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะทุกคนเต็มรถเลย เอเว่นช่วยพ่อหยิบนะคะ หยิบทุกอย่างที่อยากได้อยากกิน
Keep us going for a bit.
แสงไฟสะท้อนมานะคะทุกคน ก็จะมัวมัวๆนิดนึง โอ้ can you lift? โอ้หนักมาก
That's heavy.
<laughs> Yeah.
No, right. Use that bag, Sean. I'll tell you what, since they put the car park restrictions, this place is a lot.
ดูละ หนาวหนาวทุกคนกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านไปกินข้าว นานๆจะเข้ามาในเมืองช้อปปิ้งทีนะคะทุกคนก็
Right, let me get them.
ไปกลับบ้านนะคะ เจอกัน พ่อใหญ่มากจัด จัดตู้นะคะทุกคนซื้อของใส่ตู้
Thank you very much.